อันไปหากินเนี่ย
เออ
ไปลูกเอ้ย
สวนทุเรียนเพิ่นก็ถ่ายได้เด้อครับ
ครับผม
แต่คัน เราบ่อยู่ครับเราไปหาลูกศิษย์แล้วมั้ง
อืม
มีคู่มารอดทั้งคู่บัดนี้
คู่ อืมหกสิบก็ต้นเนาะ
ประมาณเกือบเกือบอยู่ครับประมาณหกสิบ
หกสิบ อืมพื้นที่เท่าไหร่ครับหกสิบ
พื้นที่อยู่นี่ประมาณสามไร่ครับผม
โอ
เพิ่นปลูกฮอด้พู้นครับ
สามไร่
สามไร่ครับ
สามไร่นี่ปลูกได้ เอา ยูคาก็มีทุเรียนก็มีแล้วพี่
มาก็มาค่ะ
เอา
ดูเบิ่งดวงแม่นครับนี่ลูกศิษย์เป็นหลายหลายครับ
อ๋อเจ้าอาวาสนี่บ่ครับ
แม่นครับ เพิ่นนึงหันเพิ่นก็กำลังกำลังแล้วครับ
ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
กำลังแล้ว
ปล่อยหนีมาน้อง
ครับผม มันมันสิบ่แหน่แล้วครับเนาะ
บ่ค่ะคนเขาทีละมันมัน
พื้นที่เป็นคลองสายไกลเด้อพี่น้องครับเนี่ย นี่พื้นที่นี่เป็นคลองสายไกลหมดนี้ครับอันนี้เป็นบ่อของพี่บอยครับ อ่าอยู่ศรีสะเกษครับครับพี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กุ้งมาทดลองเลี้ยงในคลองสายไกลเนาะ
จะลองเลี้ยงนะครับ เลี้ยง ลองเลี้ยงเบิ่งครับมันสิใหญ่บ่
อ่า อ่า อยู่ศรีสะเกษอันนี้อำเภอเมืองเลยป่ะครับพี่บอยครับ
อำเภอเมืองครับผมตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
อำเภอเมือง ครับ น้ำที่เขาได้มานี่คือเอาน้ำจาก
หนองสาธารณะ
จากหนองเนาะ
หนองใหญ่ครับ
โอ้เอา ถ้าเกิดได้ผลยังไงก็แนะนำพี่น้องเขาต่อเนาะ
ได้ครับผม <laughs> ยินดีเลยครับ
อ่าในการทดลองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับกุ้งเขา ก่อนปล่อยก็ปรับปรับปรับน้ำก่อน บรรยากาศคลอง ครับความลึกอยู่เท่าไหร่ครับพี่บอยครับ
ความลึกอ่าอยู่ประมาณเมตรห้าสิบครับผม
อื
เป็นฝั่งพุ่นฝั่งพุ่นสิลึกกว่าครับผม
ม โอ้ครับ ลึกห้าสิบมองเขายืนอยู่นี่เป็นเกาะเนาะ
แม่นครับเป็นตัวครับ
เป็นเกาะเด้อพี่น้องเด้อนี่เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองใส่ไก่มาทางนี้น้ำ นี่
ได้เยอะดอกค่ะพอมันบ่ตาย
คลองใส่ไก่อ้อมไปนี่ครับ
ร้องน้ำแล้วถ้ามันตายมันสิ
อ่านี่เป็นบ่อของพี่บอยครับอยู่เขต
ออกแล้ว
ศรีสะเกษครับอำเภอเมืองศรีสะเกษ
เดี๋ยวจะพากัน
อ่า
เดี๋ยวอันฟังพุ่น
นี่คลองไปนี่
ว่าหนึ่งมันหาพันตัวเลย
นี่คลองไปนี่ครับ
รอดเริ่มเสียงเรื่อง
พี่บอยแล้วปล่อยพันโตครับ
ผมก็เริ่มปล่อยน้ำใจอยู่ครับ
ทดลองเลี้ยง
มันอยู่บางอย่างมันตายนะ
อ่า ฝั่งนั้นเป็นสวนทุเรียนครับ ฝั่งทางนั้นสวนทุเรียนเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสวนทุเรียนน้ำก่อนกลับ
อืม ว่าที่เพิ่นไปซื้อมาไงหั่นดิ
อ๋อครับ
แม่นครับ เพิ่นไปซื้อมาหนึ่งหันตัวละสองบาทตัวน้อยๆนะครับไปซื้ออยู่ตลาดนัดครับ
อืม
ตัวน้อยๆแห้งน้อยน้อยก็มีหลายเท่าเลยครับ
บ่ค่ะ
แม่น
อืม
นี่ก็นำมา
วันนี้เพิ่นเพิ่นมาเลี้ยงวางลงหน้านะครับเลี้ยงแล้วมันมันมันบ่รอดบัดนี้เพิ่นก็เลยพากันเซาเซาอยากเลี้ยงนะครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วคิดว่าสิได้กินเด้อ
อืม
เพราะว่าแต่เพิ่นแต่แต่แบบนี้เพิ่นก็ได้กินอยู่เด้อ
ครับนี่เด้อพี่น้องเด้อในบรรยากาศ
เอาละเนาะ
บ่อคลองใส่ไก่ครับ อ่าปรับน้ำเรียบร้อยแล้วทำการปล่อยแล้วนะครับท่านี้ครับ
บ่แม่นผู้อื่นมาพ่วงลองเด้อ
อ๋อ อันไปหากินเนี่ย
เออ
ไปลูกเอ้ยให้ท่านได้อยู่ได้กิน
บรรยากาศดีครับพี่น้องครับอยู่ศรีสะเกษ
อยู่บ้านเนาะ
วันนี้มาเล่นศรีสะเกษบ่อของพี่บอย ใส่น้ำคลองน้ำหนองจากฟังพุ่นครับ เอ่อ พี่บอยใส่โซลาร์เซลล์บ่ครับหรือว่าไฟบ้านครับ
ตอนนี้เป็นไฟเกษตรอยู่ครับผม
อ๋อไฟเกษตร อืม ลงหมอเกษตรนะเนาะ
แม่นครับ
อ๋อครับ
โซลาร์เซลล์บ่ทันได้ลงครับ
ครับ พี่บอยทดลองเลี้ยง แต่ว่าคันได้ผลก็ ช่างจะต่อยอดเนาะพี่บอยเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อ่าต่อยอด
อันนี้ผมจะต่อยอด หลังปีใหม่ก็สิลงหลายตัวอยู่ครับ
อืม เอามาลองดินลองน้ำมันก่อน
แม่นครับ
อืมแล้วพี่พี่น้องครับ บรรยากาศ น้ำนี่บ่เหมือดเล่นบ่ครับอยู่หนองนี่
บ่บ่เบิดครับผม
อ๋อ
น้ำมันเต็มตลอดเลยครับ
ดีเนาะ เอาข้างๆนี่คือวัดบ่ครับ
อันนี้เป็นที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์
แม่นครับที่พักสงฆ์บ้านป่าสะแบงครับ
อ๋อ ที่พักสงฆ์บ้านป่าสะแบง
หนึ่งนี่คือเท่าใดค่ะ
คลองสายไกล
เอามองนี้มันประมาณเมตรหนึ่งครับแต่เหมือนผมมันน่าจะสองเมตรครับประมาณนี้
อืม
ตอนตอนขุดผมบ่ทันรู้เรื่องโคกหนองนาเนาะผมก็จ้างเพิ่นมาขุด
อ่า
เพิ่นก็ขุดแบบตามสภาพเพิ่นครับรถแมคโครน้อยนะครับ
ครับ ใส่ไมโครหน่อยขุดเอา
แม่นครับใส่แมคโครน้อยขุดครับงบขุดเพิ่นขุดให้สี่พันครับ
อืม โอ้
ถือแค่ของญาติเจ้าของครับ
ครับ หกสี่พันบาท อืมบรรยากาศดีด้วยพี่น้อง นะ มีหัวสปริงเกอร์พร้อม นี่รดน้ำอัตโนมัติเลยพี่น้อง พี่บอยเราเฮ็ดดีดีครับ
มันต่อขาจ้ะ
พวกนี้มันมีกระปูอยู่นะครับบ่เป็นหยังไงเนาะ
ค่ะค่ะมันรอแค่อยู่
ครับปูหน้า
อืม อืม
มันนี้มันมีบ่อปลานำครับ
สวนทุเรียนครับพี่น้องครับ อ่า
บ่อปลา
สวนทุเรียนมีบ่อปลาเอ้ามันก็อยู่น้ำกันได้ตอนนี้เนาะบ่อน้ำ
ครับใหญ่เร็วๆเลยครับปลาเพิ่นปลาดุกตัวซ้ำเกือบซ้ำขาแล้วครับอยู่เลย
อ๋อ
บ่ได้เอามาปล่อย
เอา มีบ่อน้ำพี่น้องเป็นคลองเนาะ
แม่นครับเป็นคลองครับ
เป็นคลอง เขาเรียกว่าคลองใส่ไก่เนาะเนาะพี่บอยเนาะ
แม่นครับ สูบสูบน้ำจากหนองคือกันครับผม
อืม
สูบน้ำจากหนองมาใส่นำ
ใช้น้ำจากหนองแล้วก็มีทุเรียนเป็นแถวไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ต้นทุเรียนครับ โอ้
สิมาให้น้ำ
อืม ได้ยกล่องพร้อมมันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ อันนี้ยกร่องขึ้นครับ
ยกล่องขึ้น แต่ว่าก็มีน้ำขังก็บ่เป็นหยังเนาะ
ตอนแรกเพิ่นยกน้อยนึงครับพอมันใหญ่แล้วก็เพิ่นก็ขุดดินขึ้นมาถมเรื่อยๆครับผม
อืม อืม
แต่ก่อนก็เป็นแล้งๆครับเฮ็ดอยู่นี่
ครับ
เฮ็ดนาบ่ได้ครับ
นี่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดนาก็บ่ได้ข้าวครับอยู่นี่
โอ้
มันก็เลยเปลี่ยนครับ
เอา เบิ่งนะพี่น้อง
เปลี่ยนมาเป็นสวนทุเรียน
เป็นสวนทุเรียนก่อน
ในละแวกนี้ก็สิมีของเรานี่แหละครับใหญ่สุดครับผม
อันนี้อยู่เขตอำเภอเมืองเนาะ
แม่นครับเอาทุเรียนครับ
เขตอำเภอเมือง
เป็นลักษณะจังดี
เขตอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ พี่น้องครับ
อ๋อสุดยอด
อ่า อ่า เขตอำเภอเมืองศรีสะเกษนี่มันมีสวนทุเรียนบ่ครับ
เอ่อในถ้าแม่นตอนนี้มันมีคนปลูกหลายครับแต่ว่าถ้าแม่นเป็นแบบว่าประสบความสำเร็จคือเพิ่นนี่น่าจะมีหม้องหม้องเดียวนี่แหละครับ
ปลูกหลายเนาะ อืม ที่มันต้นใหญ่แล้ว
แม่นครับแม่นครับน่าจะมีหม้องเดียวหม้องอื่นเพิ่นก็ปลูกแต่ว่ามันบ่ใหญ่ครับ
อืม มันบ่ใหญ่
อยู่แถวบ้านผมก็มีคนปลูกอีกสามสี่คนครับปลูกพร้อมกันแต่ว่าก็บ่ใหญ่ครับ
อืม อ่า ยับออกมาอีกจ้อยอ่ายับมาจักหน่อยบ่เห็น โอ้ นี่เด้อพี่น้อง ต้นทุเรียน โอ้ ใหญ่มาก เอามามามาถ่ายแต่ต้นแกเตี้ยๆเนี่ย
ไม่
โอ
อันนี้เพิ่น้เพิ่งปลูกได้สองปีครับ
อันนี้ปลูกแบบต้นคู่
แม่นครับ อันนี้เพิ่นตอนแรกมันสิตายครับตอนนี้มันสิตายเอาตัวนี้มาใส่แทน
อ่า อ่า ปลูกแบบต้นคู่
ไปเอามารอดทั้งคู่บัดนี้
อืม หกสิบก็ต้นเนาะ
ประมาณเกือบเกือบอยู่ครับประมาณหกสิบ
หกสิบ อืม พื้นที่เท่าไหร่ครับ หกสิบ
พื้นที่อยู่นี่ประมาณสามไร่ครับผม
โอ
ปลูกฮอด้ปูนครับ
สามไร่
สามไร่ครับ
สามไร่นี่ปลูกได้ เอายูคาก็มีทุเรียนก็มีเลยพี่น้อง
อยู่ข้ามาก่อนนะ
อันนี้ยูคาเด้อพี่น้องเด้อต้นยูคาแล้วก็ต้นทุเรียน
อยู่ข้ามาก่อนครับ
แล้วก็เป็นคลองน้ำ เอาแหวกแนวทุกอย่างเลยครับพี่น้องครับ มาพามาเบิ่งอยู่เนี่ย
ตามสะดวกครับผม
อืม
บอกเงาะแล้วก็กระเป็นครับบอกเงาะ
อืม ต้นทุเรียนอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษ ห่างจากตัวเมืองศรีสะเกษออกมาทางอันนี้พิกัดมันอยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านบ้านป่าสะแบงตำบลซำครับ
อ๋อบ้านป่าสะแบงตำบลซำครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
เอาแล้วไอ้ไอ้พี่บอยเนาะอ่าพี่บอย
พี่บอยครับบอย
ครับ ขอบคุณพี่บอยหลายๆเด้อครับเด้อครับขอบคุณครับ
ครับครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศต้นทุเรียน อ่า สุดยอดเลยครับ